สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้แม่น้อยก็อยู่ที่แปลงผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งงามๆเลยนะคะ มีคนสั่งผักบุ้งตอนเย็นนะคะ แม่น้อยก็กลับมาจากสวนแม่น้อยก็จะมาถอนผักบุ้งนะคะ แม่น้อยก็จะถอนผักบุ้งกลับไปทำกับข้าวตอนเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งหรือผักชนิดใดก็ตามนะคะ ถ้าเราเก็บสดๆใหม่ๆเนี่ย เวลาเรากลับไปทำกับข้าวเนี่ย มันจะรสชาติดีนะคะ อร่อยนะคะ
นี่ค่ะ
จะมีเห็นไหมคะ ผักบุ้งงามๆต้นอวบๆเลยนะคะ ประมาณนี้ยังไม่แก่นะคะ ต้นยังกรอบนะคะ เพราะว่าต้นยังอ่อนอยู่ก็คือแถวบ้านแม่น้อยเขาจะบอกว่า ถ้าถอนผักบุ้งขนาดรุ่นขนาดนี้นะคะ ก็คือจะพอดีกินนะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ ถ้าแก่เกินไปกว่านี้แล้วก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ อาจจะมีหลายคนนะคะที่สังเกตเห็นว่าไอ้จุดสีขาวๆผงสีขาวๆที่อยู่ตรง ใบผักบุ้งนั้นมันคืออะไรนะคะ ซึ่งแม่น้อยก็โรยไว้ทั่วทั้งแปลงเลยผักบุ้งเลยนะคะ มันก็คือผงแป้งมันนั่นเองนะคะ ผงแป้งมันนี้แม่น้อยก็โรยไว้ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ แต่มันยังไม่หลุดออกหมดเลยนะคะ ตอนนั้นที่แม่น้อยมาพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ถอนหญ้าผักบุ้งแล้ว แม่น้อยสังเกตเห็นมีไข่เพี้ยและมีมดขึ้นที่ยอดผักบุ้งนะคะ แม่น้อยก็เลย เอาแป้งมันมาโรยนะคะ เพื่อ ไล่มดนะคะ เราเอาแป้งมันมาโรยแบบนี้แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีมดมาตอมยอดผักบุ้งนะคะ เพลี้ยก็หายออกไปนะคะ ไม่ค่อยมี มันไม่ได้ตายนะคะ แค่มัน ย้ายออกจากผักของเรานะคะ เป็นวิธีการไล่มดไล่เพลี้ยนะคะ ทีแรกแม่น้อยก็คิดว่ามดนะคะ มันมากัดกินไข่เพลี้ยนะคะ แต่ที่จริงแล้วมดนั้นคือตัวสำคัญมากนะคะ ที่มันจะคาบไข่เพลี้ยมารวมไว้ตรงที่ยอดอ่อนของพืชนะคะ ถ้ามันอยู่กระจายกันนี่ไข่เพลี้ยกระจายกัน มดก็จะไปคาบมานะคะ เพราะเวลาที่เพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยงในพืชผักของเรานะคะ พวกมันก็จะ คายนะคะ คายน้ำหวานออกมาด้วยนะคะ จากน้ำเลี้ยงที่มันกินเข้าไปนะคะ ซึ่งมดนั้นก็จะมากินน้ำหวานตรงที่เพลี้ยนั้นคายออกมานะคะ เราสังเกตได้เลยนะคะว่าตรงไหนที่มีเพลี้ยนะคะ ก็จะมีมดเยอะมาก แม่น้อยคิดว่าผักบุ้งขนาดนี้น่าจะพอแล้วนะคะ แล้วแม่น้อยก็จะพาทุกคนไปล้างผักบุ้งกันค่ะ วิธีการล้างของแม่น้อยนะคะ แม่น้อยก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะ ตักน้ำราดรดตรงที่รากผักบุ้งนะคะ ดินก็จะหลุดออกนะคะ ก็คือล้างแบบได้ง่ายๆนะคะ ดินเกาะไม่ค่อยเยอะค่ะ ดูหญ้าเลือกหญ้าบ้างนะคะ เพราะอาจจะมีหญ้าติดไปด้วย และแม่น้อยก็จะ ราดน้ำอีกครั้งที่สองนะคะ แม่น้อยจะถางๆออกหน่อยแล้วก็ ตักน้ำราดลงไปนะคะ วันนี้เขาสั่งแค่ 20 บาทนะคะ เขาจะกลับไปทำกับข้าวเย็น เหลือจากนั้นแม่น้อยก็จะ แบ่งกลับไปทำกับข้าวนะคะ แม่น้อยก็จะทำเป็นมัดนะคะ ทำเป็นมัดมัดละ 10 บาทนะคะ ซึ่งราคานี้แม่น้อยก็คิดว่า ใช้ได้นะคะ เพราะว่าคนที่ซื้อเขาก็ซื้อง่ายเราก็ขายง่ายนะคะ เขาเห็นแล้วก็เขาว่าน่าซื้อขนาดนี้นะคะ และผักบุ้งนี้แม่น้อยก็ไม่ได้รับมาจากตลาดเหมือนแม่ค้าคนกลางนะคะ แม่น้อยปลูกเอง แม่น้อยขายเอง แม่น้อยก็ ขายแบบว่า คนซื้อเขาก็ พอใจที่จะซื้อแล้วคิดว่า ขนาดนี้พอดีนะคะ แม่น้อยก็จะใช้ เป็นอย่างนี้นะคะ มัดแบบนี้เลยนะคะ ก็มัดขนาดนี้นะคะ แม่น้อยขาย10 บาทนะคะ ก็ขายตามหมู่บ้านของแม่น้อยเองนะคะ ผักบุ้งของแม่น้อยนะคะ จะไม่เก็บค้างคืนนะคะ ก็คือจะเก็บสดใหม่ทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านเขาชอบซื้อผักบุ้งแม่น้อยก็เพราะว่าผักบุ้งนี่สดใหม่ทุกวัน แล้วก็ไม่ ใส่สารเคมีนะคะ ราคาถูก แม่น้อยขายผักที่แม่น้อยปลูกทุกอย่างนั่นก็คืออยู่ในราคาที่10 บาทนะคะ เนี่ย ได้แล้ว2มัดนะคะ มัดนี้แม่น้อยก็จะเอากลับไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของแม่น้อยจนจบคลิปนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ